จะไม่ใช่ เออนั่นล่ะอืม แกงหน่อไม้ยั่วๆนี่แนวกิน นี่เข้ากันบ่ละตำมะตองกับแกงหน่อไม้นี่ไหม
กินลงหม่องเดียวกันคือเก่า
น้องละฝานหน่อไม้สิแกงเด้อบาดพี่น้องสิแกงหน่อไม้เด้อมากินน้ำกัน พุ่นน่ะหน่อไม้ปลานอนซ้อนสีหน่อไม้ปลาพี่น้องละ ฝานบางๆนี่ จอด ยังยังอยู่ที่ว่า ไปได้หน่อไม้ปลามาหน่อใหญ่ๆนี่ไว้ถ้าซุปเพิ่นว่า ไปไว้ถ้าแกงไป นี่พร้อมแล้วน้ำยานางพร้อมแล้วไป
น่ะน้ำยานาง
<laughs> แกงหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวจะตำบักตองน้ำยางหนึ่ง มา
น้ำยานางหน่อยๆมัน
เออน้ำยานางใส่บ่ใส่หลายดอกใส่ละนี่ใส่เห็ดปวกน้ำเด้อนี่เห็ดปวก นี่ไว้แล้วพี่น้อง เห็ดปวกล้วนเออลวกไว้แล้ว ยังไงน่ะเกลือ หรือยังน้ำตาล โอ้สูตรยายทองเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้สูตรยายทองเด้อวันนี้ ใส่น้ำตาลน้ำนิดนึงเพิ่นว่าแล้วก็คั่วเด้อพี่น้อง คั่วนะคะทุกคน เออเมืองนาเมืองนาแม่ครัวก็เลย
น้าแม่ครัวมีแต่ยุงพี่น้อง
<laughs> ยุงกัด
มาตาปลาบ่ทันได้อาบน้ำ
โพดโพดอันนี้อะไรโพดหาเห็ด
น้าแม่ครัวมีแต่ยุง
ขัวอืมโอ้ยหน่อไม้ป่าเนาะ หน่อไม้ป่าสีงามค่ะอีหลี กวนใส่น้ำตาลนิดหนึ่งสูตรยายทองเด้อมันวันนี้มากินแกงหน่อไม้สูตรยายทองนะทุกคนบ่เป็นสูตรยายปีกเด้อ
มันเป็นกินอย่างที่น่ะ
อืมบ่เป็นหยังนะ
ที่มันมันไม่ใช่เป็นกินแบบนั้น
โอ้ยเป็นสิล่ะใส่รถ บ่เป็นหยังหรอ บ่เป็นหยังเอาหนูเฮ็ดกินมื้อน่ะ
อย่ามัน
บ่บูดเออเอาขัวเออขัวไปนำกัน นู่นแบ่งอันใส่อันให้ยายเถียนแกงยายเถียนครึ่งหนึ่งมื้อน่ะ เห็ดปวกเห็ดปวกนี่ล่ะสิได้มาได้มายายปีก็มาล้างแล้วก็ลวกไว้พี่น้องเวลาเฮาเฮ็ดกินก็สำบายโอ้ย
จังจังจัง
เออเอาสต๊อป โอเคใส่น้ำยานางไปเลยใส่บะโลสดน้ำเออ อืม โอ้ยแม่งเนาะใส่น้ำยานางไปแล้วอู้น้ำยานางกับสีหน่อไม้มันจะแซ่บคักเขียวเอเอเนาะ อันนี้ตำพริก ใส่ลูกโดดไปน้ำน้ำน้ำมันบ่ อันนี้กระท้อนพี่น้องเดี๋ยวสิตับเดี๋ยวยายปิกจะตำกระท้อน ตำกระท้อนแต่แช่น้ำเกลือไว้ก่อน
ข่อย หน้าข่อยบ่ใส่
ตำพริกบุบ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 อืม เอาตำพริกบุบบุบ
นี่ล่ะได้รส
โอ้หอมค่ะหอมพริกเนาะพริกสดหอมหอม แจ้งบ่ บุบบุบหัวตะไคร้พี่น้อง วันนี้มากินแกงหน่อไม้ฝีมือยายทอง <laughs> หาเรื่อง
ได้นั่นล่ะคันมันค้างอยู
หาเรื่องต่ก กล่องก็จะตกเด้อ ใบแมงลัก
ต้องกันอ้อม
ใบแมงลักอยู่เฮียนกันยัง
นี่แล้ว
ใส่หยังใส่ปลาร้าบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยสูตรยายทองใส่ปลาร้าบ่คือกันเด้พี่น้องมามึง อ่ะยายทอง ใส่ปลาร้าแบบ original เด้นี่
กองใส่เอา
เป็น โอ้ยหนูเอาแบบเดียวกันล่ะแต่ว่าหนูใส่กระชอนนี่ยายทองไปใส่ตะแกรง แบบเดียวกัน
แต่ช้อนมันนั่นมันน้อยมันก็ใส่ได้ทั่ว
แม่นเอาเทเอาตักใส่ไว้เลยเห็นไหม
นั่น อืม
ยามนั้นเขาก็ ละลายของเขาเอง คือบ่ซื้อมาไว้เป็นไม้ไผ่น่ะแหม
ปลาร้าบ่อั่นบ่เค็มเดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาเหน็บกินแต่น้ำ
โอ้อันนี้ปลาร้าแซ่บ อันนี้ปลาร้าแซ่บเด้อพี่น้องปลาร้าตัวน้อยๆไหมเขาเรียกอะไรปลาร้าปลาจ่อมบ่ ใช่ไหม
ปลาซิวนี่
<laughs> มาดูกันอันนี้ใส่หยังรสผงนัวบ่อืม ผงนัวใส่ไปแล้ว
มันก็ได้กินแล้ว
โอ้แป๊บเดียวถ้าเฮาหน่อไม้เฮาต้มไปแล้วเนาะมันบ่ได้ยากเลย
ให้มันเข้ากันแล้วก็น้ำมันสุกมันก็ได้กินแล้ว
แม่น แต่ว่าเฮาเฮาแกงแบบบ่ได้ใส่อันอิหยังก่อนล่ะเขาเอิ้น นี่ ตำ
ข้าวเหนียวมันโพด
ไปตำกระท้อนขึ้นมามะ
ข้าวเหนียวกินโพดมันบ่มีน้ำ
นี่จังเดียวเห็นเนาะ สับสับกระท้อนก่อน ไปอัน ไอ้นี่มือข้างซ้ายเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> สับแบบนี้แล้วก็บี้อืมดูดูเม็ดเขาปุยฝ้ายด้วยนี่ อืมเดี๋ยวชิมเม็ดก่อนสิบู๊เม็ดแป๊บจะแซ่บเนี่ย ได้หกหน่วยสามบาทโอ้ย ก็ซื้อเนาะ
อืมเคยซื้ออยู่บ่อป่าเจ็ดหน่วยสาวแต่ว่ามันมีแต่บักใหญ่ๆบักกระท้อนปุ๋ยฝ้าย
อืม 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 นะแล้วหรอบ่แล้วสาใส่ตำ
อืมถ้าใส่แต่ผักอีตู
ใบแมงลักกับ มะขามบ่
อืม
อืม เดี๋ยวมึงพักขาก่อน
อืมแต่ไปบางมันสิบกนี่จากเลยน้ำยังมีหน่อยๆนึง
อืม มันก็พอนไฟตัว เขาจะมาเห็ดเนี่ยพี่น้องละ
ก็จะว่าเอาผักอันนั้นใส่แซ่บเด้เปียก
อืม เออมึงพักขาคอยพี่น้อง
เอาผักอันนั้นแหมผักไอ้อิหยังก็ผักอันผัก
มึงพักขาคอยมึงหนอนกินคอยเอาแต่อันนี้มา <laughs> เอาหั่นอันนี้ใส่เนี่ย เออ อืมคนเนี่ย เออ พักขาอันพักขาถ่ายพอแล้ว
น้ำร้อน
เอาพักพี่ไปใส่
พี่ปรุงมาพอดีเลยบ่ได้เอาหยังเติมเลยเอาน้ำเติมน้อยหนึ่งวังหันมันนั่นก็สิพอดี
ซีมซีม อืม นัวแล้วพี่น้อง นัวแล้วนัวแล้ว เสร็จบาทนี่ อืม เสร็จแล้ว พร้อม พร้อมกิน
พร้อมดื่ม
แล้วแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้สูตรยายท้องแซ่บๆ แกงกระท้อนพี่น้อง
นี่บ่ละอยู่นี่
เอาอันนี้บ่ เอาอันนี้บ่ เอ้ ไอ้นี่บ่ ใส่หัว
เอาเกลือใส่น้ำจังหน่อยมันยังนะ
อืม
เกลือใส่น้ำตาลมันจังนัวไว้
มันโคกน้ำบ่แม่นวังตะคนได้ยิน
ปานสั่น โอ้ต้อง
โอ้ยจะเป็นบ่พร้อมเนาะ เมื่อกี้ก็แช่น้ำเกลือได้บ่กัน ไอ้ยังนี่
เออใส่แล้ว แต่มันแหลกในบักพริกน่ะนะ ใส่ชูรสใส่น้ำตาลใส่ปลาร้าตัวแซ่บ มันออก
อู้บานกระท่อนสมดีดี อืมอันนี้ไหมไหนไหม
ใส่ละอัน ถ้าพี่อยู่ใส่ละน่ะ
โอ้ยโอ้ยคือ
ซูมไก่มันดู
ตำมะตองตำมะตอง ไว้แตกพี่น้องเอ้ย
ผู้อมกินกับเขา ไม่มันคอยดูดเล่นเบิด
ตำมะตองตำมะตองมันนะ
ชิมสิ
อืม อืม
ได้แล้วไปได้แล้วเดี๋ยว
อืม เบาเค็มมันบ่
ได้แล้วซ้ำนี้ละ มึงเจ้าเสียใจอีกจังหน่อยบ่
อืมน้ำ อืม
มันปลาใส่ก็ได้แต่ว่าได้แล้วเด้นี่
อืม
ได้แล้ว
อืมอืม
อืมเฮ้ยบ่หาได้ก็ปรุงได้เทีย
อืมสุดยอด
อันนี้ล่ะบ่เดียว
อืม อร่อยมาก อืมอืม อืมตำมะตอง ตำบักกะทอนพี่น้อง
ไปหาแล้วก็มาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
บ้านข่อยเอิ้นมะตองมะตอง น่ากินนะ
บ้านข่อยเอิ้นหมากกระท้อนคือกัน
อืมอืม ทุกคน
มาเข้ามา
อุ้ยแซ่บๆต้องกันบัดพี่น้องแกงหน่อไม้มะ
อ่านเฮ็ดหัว
เออนั่นแหละมามือมาบังซ้ำ มันไง <laughs> จะไม่ใช่ เออนั่นล่ะอืม แกงหน่อไม้ยั่วๆอืมหน่อไม้ปลายั่วๆพี่น้องมา นี่แนวกิน นี่เข้ากันบ่ละตำมะตองกับแกงหน่อไม้นี่ไหม
กินลงหม่องเดียวกันคือเก่า
<laughs>